เป็น ผลงานนะครับตาลปัตรนะครับ ผลงานก็คือได้รับทุนสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนานะครับ ก็เป็นโครงการของคณะครับอาจารย์ เป็นการขอเพื่อมาใช้บูรณาการการเรียนการสอนในวิชาลายคำล้านนานะครับ ซึ่ง ในลวดลายของลายคำล้านนาเนี่ยมันมีเทคนิค ต่างๆมากมาย ซึ่ง เราได้สอน 4 เทคนิคพื้นฐานเนาะที่เทคนิคโบราณได้ สร้างสรรค์ไว้นะครับ แล้วก็การต่อยอดให้เป็นลักษณะของตาลปัตรร่วมสมัย โดยเราใช้ เทคนิคพื้นฐานของเทคนิคโบราณเป็นตัวกำหนด แล้วก็ใช้วัสดุเทคนิคที่เป็นสมัยใหม่นะครับ เด็กๆก็จะได้ฝึกนะครับ ฝึกทักษะในเรื่องของการออกแบบลวดลาย บนตาลปัตรนะครับ ซึ่ง วางแบบไว้ 2 รูปแบบก็คือรูปทรงกลมนะครับ แล้วก็ทรงรูปโพนะครับ ซึ่งน้องๆนักศึกษาก็จะได้ ฝึกเรื่องของการออกแบบลวดลายบนพื้นที่นะครับ ก็จะมีแบบที่ผมแบ่งโครงสร้างให้ แล้วก็แบบไม่แบ่ง แล้วแต่ว่าใครจะ create รูปแบบงานของตัวเองออกมายังไงนะครับ เวลาทำรายงานสรุปเราก็จะมีแบบทั้งหมดของนักศึกษาทั้งหมด 8 คนในคลาสนะครับ แต่ในชิ้นที่เราสรุปออกมาเนี่ยเป็นการร่วมกันบูรณาการระหว่างของอาจารย์ผู้สอนเอง และก็ของนักศึกษาด้วย โดยส่วนร่วมของนักศึกษาก็คือเขาโครงสร้างลายเส้นเนี่ยผมเป็นคนวางโครงสร้าง แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่นักศึกษาจะเอาแบบของลวดลายเส้นเนี่ยไปถอดแล้วก็ทำเป็นแบบฉลุนะครับ ให้เกิดลวดลายตามที่วางโครงสร้างของเส้นไว้นะครับพอทุกคนก็จะได้มีฝึกทักษะของเทคนิคนี้ทั้งหมดนะครับ ทุกคนจะได้รับหน้าที่แบ่งคนละส่วนคนละส่วนนะครับ ทีนี้พูดถึงตัวเทคนิควัสดุอุปกรณ์นิดนึงนะครับ โครงสร้างของด้ามของ ด้ามจับแล้วก็ฐานเนี่ย เราก็ลงพื้นที่ของ ผมก็เป็นตัวแทนลงไปนะครับ ศึกษาของบ้านน่าจะเป็นบ้านรั้วที่ลำพูนนะครับ ที่ทำตาลปัตรใบลาน แล้วก็ให้ชาวบ้านเขาผลิตตัวฐานแล้วก็ตัวด้ามขึ้นมา แต่ตัวโครงสร้างของตัวจริงที่เราใช้ตรงนี้เป็นพัดวุดนะครับอาจารย์ แล้วก็ออกแบบลายเส้นใน AI นะครับ แล้วก็ส่งให้ร้านเขาฉลุนะครับ ก็เป็นแผ่นพลาสติกนะครับ แล้วก็ให้ทางงานอาคารสถานที่เนาะ ไอ้มอนไอ้อมอนนะครับ ช่วยในการประกอบด้ามเข้ากับตัวด้ามจับเข้ากับใบนะครับ ก็จะได้รูปทรงที่สวยงามนะครับ แล้วก็เราก็มีการทดลองนะครับ ในการสร้าง พื้นของสีนะครับเราก็ใช้สีอุตสาหกรรมซึ่งเป็นสีพ่นนะครับแล้วก็ไล่น้ำหนักจะเป็นเฉด สีที่เป็นลักษณะผิวด้านนะครับเพราะว่าเราทดลองแล้วก็เอาใช้ในการสีอะคริลิกพิมพ์ลงไปให้มันยึดเกาะ ทดลองมาก่อนครับแล้วก็ได้ผลดีนะครับก็ใช้วิธีการนี้นะครับ รูปแบบของเทคนิคเนี่ยมันจะเป็นเทคนิคในลายคำล้านนาเทคนิคหนึ่งก็คือภาพพิมพ์ลายฉลุนะครับ แล้วก็ปั๊มทองแล้วก็มีการ สร้างนะครับน้ำหนัก ของสีอะคริลิกก่อนแล้วก็เป็นสีของทองคำเปลวนะครับ ปิดลงไปก็จะสร้างน้ำหนัก layer ของน้ำหนัก สีสันได้สวยงามนะครับแล้วก็ตัวโลโก้ของมหาลัยนะครับ มันมีได้มา2แบบนะครับด้วยความอนุเคราะห์จาก ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพลนะครับ
รสสุรพล
รศ โทษนะครับ
สุรพล
รองศาสตราจารย์สุรพลนะครับอาจารย์อยู่ที่นิเทศนะครับก็ได้มา3โลโก้นะครับมี2แบบนะครับ
มโนวงศ์
มีแบบที่เป็นไม้นะครับไม้น่าจะกัดด้วยยิงด้วยเลเซอร์นะครับสวยงามแล้วแบบที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของความหมายนิดนึงเนาะอาจารย์ก็ วางโครงสร้างเป็นรูปทรงของลวดลายของดอกบัวนะครับ การเบ่งบานของพระพุทธศาสนาโดยคอนเซปต์ คร่าวๆนะครับก็มีปางพระพุทธรูปพุทธศิลป์ปางประธานพรนะครับแล้วด้านหลังนะครับออกแบบให้เป็นรูปทรงของหม้อบูรณกตะที่เป็นดอกปีบนะครับเป็นสัญลักษณ์ของมหาลัยเรานะครับโครงสีก็ง่ายๆครับก็เป็นสีน้ำตาลออกน้ำตาลแดงดำนะครับน้ำตาลเข้มก็เป็นสีของมหาลัยเราก็ได้โครงสร้างที่ น้ำหนักที่งดงามสวยงามนะครับอันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ3ชุดนะครับรูปทรงกลม2ชุดแล้วก็รูปทรงโพ1ชุดแล้วก็ เราจะนำไปถวายนะครับ เป็นการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมสู่ชุมชนนะครับถวายที่ไหนนะครับท่านอาจารย์ครับ
วัดลงในฮะ
วัดสะลวงในที่ดอยสะเก็ดเนาะครับ
โอ้
ที่ แม่ริม
แม่ริม
อำเภอแม่ริมครับผม
สลงในครับโอเค
ในอาทิตย์หน้าวันพุธที่29นะครับ
ครับ
ตอนเช้านะครับ
โอเคขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
ประมาณนี้นะครับ เราออกแบบก็คือออกแบบด้านหนึ่งนะครับแล้วอีกด้านหนึ่งก็เราก็พลิกใช้แบบเดียวกันนะครับ ก็ออกแบบโครงสร้างของเส้นนะครับถมพื้นแล้วก็ให้นักศึกษานะครับแบ่งโซนนะครับในการไปขยายแล้วก็แกะแบบ ลักษณะแบบนะครับ
อันนี้เรียกลายอะไรล่ะครับ
อันนี้เป็น ลายบัวอะไรครับทั่วไปดอกบัวดอกบัวบานบัวตูมนะครับอันนี้ก็เป็นรูปทรงต้นโพครับ แล้วก็
คือ
อันนี้เป็นเทคนิคที่เอาลองกับตัวพลาสติกนะครับอาจารย์สีที่มาทดลองเนาะสีอุตสาหกรรมนี้ครับ
ครับ
เราลองทดลองปั๊มสีอะคริลิกลงไปว่าการยึดเกาะมันโอเคไหมอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
ว่าแบบไหนมันดีที่สุดเงี้ยอันนี้ลองเขียนยางมะเดื่อแล้วก็ปิดทองคำเปลวลงไปครับ แล้วก็ลองขูดอันนี้ก็เป็นแบบที่ <laughs> สร้างสรรค์ออกมาแล้วนะครับที่ฉลุแล้วก็ปั๊มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผ่านกระบวนการมาหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
พิมพ์นี้ใช้ได้กี่ครั้งอะครับ
พิมพ์นี้จะใช้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่อาจารย์ปกติก็ประมาณสัก4 รอบเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบ
ครับ
ขอบมันเริ่มไม่คมละนะครับเราก็
อืมอืม เพราะสีไปจับที่ขอบมัน
จะทิ้ง ใช่ครับใช่อันนี้แบบหม้อบูรณกตะ
ครับ
โดยประมาณ
อืม โอเคอันนี้ก็นี่ตัวที่เราเห็นใช่ไหม
ครับนี่เป็นพระพุทธรูปนะครับ
รูป โอเคครับ
ทางประธานพร
อืม
พระเทวดาครับ
ไม่ใช้มือตัดหรือใช้เลเซอร์ตัด
ใช้มือครับนักศึกษาเป็นคนใช้คัตเตอร์ตัดครับ
คัตเตอร์ อ๋อ แล้วมันสามารถใช้เลเซอร์ตัดได้ไหม
จริงๆเราเข้า AI เราก็ยังไม่ได้ลองนะอาจารย์
โปรแกรม นั่นน่ะสิอย่าง
เครื่องสติ๊กเกอร์นี่น่าจะตัดได้เราส่งเป็นไฟล์ไปเนาะไฟล์
ที่เขา ใช่ใช่เราอยากทดลองเพราะว่ามันก็จะมีคมๆและเนียบมาก
AI เข้าไป ใช่ครับใช่ใช่
แต่อย่างนี้จะมีเสน่ห์ของความเป็นหยักไม่เรียบแบบมือเนาะเรารู้เลยว่าใช้มือแต่ถ้า
ครับครับ ใช่ครับใช่เป็น handmade
ใช้ เลเซอร์จะอีกแบบหนึ่ง
ครับครับ
โอเคครับ
ครับ